สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้มีเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ได้ มาพัทยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มานอนที่พัทยานะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจ ในตอนเย็นๆแล้วนะครับ มาถึงตลาดนัดคลองถมพัทยาตอนนี้ก็ ประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ก็เป็นเวลา เย็นๆนะครับเลย อยากจะถ่ายทอดบรรยากาศของตลาดนัดยามเย็นนะครับ เป็นเวลาค่ำคืนนะครับ ยามค่ำคืนว่า บรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ เผื่อว่า หลายๆคนอยากจะเห็นนะครับว่า ตอนเย็นๆเนี่ยคนมันคึกคักไหม แล้วก็ตลาดเป็นลักษณะยังไงบ้างนะครับ ก็ เดินเล่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าที่พักนะครับ พอดีที่พักก็จะอยู่ใกล้ๆกับตลาดนัดนะครับ เดินมาก็มาเจอเนี่ยครับ อันนี้เป็นบ้านลมนะครับของเด็กเล่นนะครับ ก็น่ารักดีนะครับ หลังจากเลิกงานนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็จะมาเดินที่ตลาดนัดตรงนี้นะครับ มาดูเสื้อผ้าบ้างนะครับ เสื้อผ้าก็จะมีแบบเป็นเสื้อผ้ามือสองบ้าง มือหนึ่งก็มีนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก สภาวะเศรษฐกิจต่างๆ มันก็ ไม่ค่อยดีนะครับ ก็พ่อค้าแม่ค้าก็จะ ลูกค้าน้อยนิดนึงนะครับ เมื่อก่อนนี้ตลาดตรงนี้นะครับ จะคึกคักมากๆเลยนะครับ คนเดินเยอะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าตลาดจะค่อนข้างเงียบเหงานะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็จะแบบ ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จากการที่พูดคุยแล้วก็สอบถามนะครับ ที่นี่ผมชอบมาเดินนะครับ เพราะว่ามันมีของให้เราเลือกซื้อ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสอง เสื้อผ้ามือหนึ่ง แล้วก็มี หลายโซนนะครับ มีโซนอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะเดินไปที่โซนอาหารนะครับ มีอาหารน่ากินหลายอย่างเลยนะครับเพื่อนๆ พิกัดก็อยู่ตรง หน้า เขาเรียกว่าอะไรนะ ซอยหนองใหญ่นะครับ วัดหนองใหญ่อะครับ ก่อนจะถึงวัดหนองใหญ่ที่จะมีเมืองจำลองนะครับ ตรงนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะ เลี้ยวเข้าซอยวัดหนองใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รู้สึกสถานที่จอดรถเขากว้างขวางดีนะ มัน มัน มันสะดวกในการเดินนะครับ แล้วก็มีที่จอดรถจอดรถปลอดภัยนะครับ มีคนดูแลนะครับ ก็เลยชอบมาเดินที่นี่นะครับ เนี่ยฮะ เดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แหละครับ ดู บรรยากาศทั่วไปดูของเก่าบ้างนะครับ บางทีก็ไปเจอของที่ถูกใจก็ อดไม่ได้ที่จะช้อปปิ้งนะครับ เลือกซื้อของ ใช้บางอย่างที่เราชอบนะครับ ที่นี่เขาก็มีการพัฒนาเรื่อยๆนะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นตลาดที่โล่งๆไม่มี ไม่มีร้านถาวรนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีร้านถาวรมาเปิดนะครับ สินค้าก็มีหลากหลายนะครับ ตั้งแต่เสื้อผ้านะครับ โซนนี้ที่เดินเข้ามานี่ก็จะเป็นโซนอาหารแล้วล่ะครับ ขายดีที่สุดก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ เป็นโซนของกินนะครับ ก็จะเป็นพวก โอ้เยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอของกิน อร่อยๆนะครับ หลายอย่างเลย มีขนมจีนเจ้าอร่อยนะครับ มีข้าวผัดกะเพรา มีพาสต้า มีพิซซ่านะครับ อาหารฝรั่งก็มีนะครับ ไก่ทอดนะครับ ปลาทอด แล้วก็อาหารอีสานก็มีไก่ย่างนะครับ มีรู้สึกจะมีร้านหนึ่งที่ผมชอบกินก็จะเป็นร้านชาบูนะครับ ก็อร่อยดีนะครับ มีที่นั่งรับประทานด้วยนะครับ ที่นี่เขาก็จะมี ซื้อของกินมาแล้วก็มีโต๊ะมีอะไรให้เรานั่งรับประทานอย่างดีเลยนะครับ โซนนี้ก็เป็นโซนเปิดใหม่นะครับ แยกออกมาอีกเป็นโซนอาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นม้านั่งนะครับ หลังจากที่เราซื้อของแล้วเราก็มานั่งกินได้นะครับ สะดวกสบายครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็เลย เอ่อเหมาะแก่การนั่งกิน อะไรอร่อยๆในช่วงยามเย็นนะครับ หลังจากที่เดิน เมื่อยแล้วนะครับ เราก็จะได้เวลากลับแล้วครับ ก็เลยเดินดูบรรยากาศทั่วไปนะครับ ออ ของขายเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องกลับบ้านแล้วครับ โอ้มาเจอ กระปุกออมสินน่ารักน่ารักนะครับ ก็เลยขอเขาถ่าย วิดีโอนิดนึงนะครับ น่ารักดีเนาะ เป็นรูปตุ๊กตากำลังนิยมนะครับ โซนต้นไม้ก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ขายเสื้อผ้ามือสองนะครับ ผมก็ชอบมาเดิน ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปวิดีโอ วันนี้ก็มาถ่ายทอดบรรยากาศของตลาดนัดยามเย็นนะครับ สวัสดีครับ